ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการรีวิวแผนแรทุกคนหรือว่าสอนหาแผนเด็ดแผนแรแผนแปลกแผนใหม่ประจำสัปดาห์กันเหมือนเดิมนะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่า แผนแรที่หลายคนถามหานะครับกลับเข้ามาในเกมแล้วหรือยังคนหรือว่าแผนแรแผนใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับมีแผนรูปแบบไหนกันบ้างก็ในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่ม ไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าเหมือนเดิมทุกคนเน้นย้ำให้ทุกทีแล้วกันนะครับสำหรับแผนแรกของ 424 หรือว่า 4114 นะครับวันนี้ก็ยังไม่กลับเข้ามาเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่ามันจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่ทุกคนหรือว่าต้องรอให้สโมสรในชีวิตจริงนะครับนำแผน 424 หรือว่า 4114 นำไปใช้ในชีวิตจริงนะครับตัวเกมก็จะดึงเข้ามาในเกมนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ เช่นเดียวกันกับแผนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับเป็นแผนของ 4132 ที่มี AMF 3 ตัวนะครับทุกคนอันนี้ก็ยังไม่กลับเข้ามาเช่นกันครับทุกคนก็คือเป็นแผนแรกเช่นกันนะครับที่ผมเซฟไว้ทันนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่ามันจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่นะครับสำหรับแผนแร3แผนนี้นะครับ ประมาณนี้ทุกคนก็ชี้แจงคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็เรามาดูในส่วนของแผนแรกสำหรับวันนี้กันบ้างแล้วกันนะครับก็ขออนุญาตเปลี่ยน game plan กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูแล้วกันนะครับว่าแผนแรกสำหรับสัปดาห์นี้นะครับมีรูปแบบไหนกันบ้างก็มาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มที่แผนแรกทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแผนแรกคนไปที่ยุโรปนะครับแล้วก็มาที่ลาลิก้าสเปน2ครับทุกคน แล้วก็มาที่เลบันเต้นะครับนี่ครับทุกคนอันนี้เลยนะครับเลบันเต้ RA ทุกคนจากนั้นก็ไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับ เป็นแผนของ 4132 ครับทุกคนที่มีวิงแบ็กฝั่งซ้ายแล้วก็วิงแบ็กฝั่งขวาด้วยนะครับก็ปรับตามตำแหน่งก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับ ก็มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับ1ตัวกลางตัวรุก1ตัวนะครับปีกต่ำซ้ายปีกต่ำขวาทุกคนแล้วก็หน้าเป้าอีก2ตัวนะครับเป็นแผนที่ชอบใช้กันมากๆเลยนะครับก็มีใครชอบแผนนี้กันบ้างหรือว่ามีใครที่กำลังหาแผนนี้กันอยู่บ้างนะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของสโมสรเลบันเต้นั่นเองครับ ไปดูต่อแผนต่อไปทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับทุกคนไปที่ทางฝั่งของ เอเชียทุกคนเลยก็ไฮลักรีโวไทยลีกนะครับก็คือสโมสรของราชบุรี FC นะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็มาทุกคนไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับ ก็เป็นแผนของ 4-2-2-2 ครับทุกคน ก็ขออนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับ มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง2ตัวสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับต่อด้วยกองกลางตัวรุก2ตัวนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยปีกซ้ายและปีกขวานะครับซึ่งแผนนี้ทุกคนไม่มีกองหน้าตัวเป้าหรือหน้าต่ำเลยนะครับก็คือมีแค่ปีกซ้ายและปีกขวาเท่านั้นนะครับก็ใครชอบหรือว่าใครที่อยากลองเล่นครับคนก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ 4-2-2-2 ที่ไม่มีกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคนมาดูต่อแผนต่อไปเลยกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมทุกคนก็แผนแรกของสัปดาห์ที่แล้วนะครับทุกคนยังอยู่กันครบเลยนะครับก็คือมาที่เอเชียทุกคนแล้วก็ เกาหลีลีกทุกคนหรือว่า Korea League นะครับก็คือเริ่มที่อันแรกนะครับเป็นที่สโมสรที่3ทุกคน อันนี้เลยนะครับ เมื่อทีมเสร็จแล้วก็มาทุกคนไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default นะครับอันนี้คือแผนของ 4-2-3-1 นะครับที่กองกลาง2ตัวนะครับมันยืนติดกับเซนเตอร์แบ็กมากๆครับทุกคนแบบนี้เลยนะครับ ก็ปรับตามตำแหน่งก็คือคร่าวๆคนประมาณนี้เลยนะครับก็เซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกลาง2ตัวแล้วก็มีกลางรุก1ตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก1ตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้ไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ไปดวลต่อทุกคนในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็ ยังอยู่ในคอเรลีกกันเหมือนเดิมทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เริ่มที่สโมสรที่2กันบ้างครับทุกคนนี่เลยนะครับหรือว่าสโมสรของเซอูลอะไรประมาณนี้นะครับไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default นะครับ เป็นแผน3-5-2ครับทุกคน คร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับ ขออนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน ก็เป็นแผนหลัง5นะครับสำหรับแผนนี้ นี่เลยนะครับทุกคนก็ คร่าวๆนะครับกองกลางอีกหนึ่งคนก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับเซนเตอร์แบ็ก3ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับแล้วก็กลาง3ตัวนะครับแล้วก็กองหน้าตัวอีก2ตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนหลัง5นะครับก็มีใครหลายคนเม้นเข้ามาบอกเยอะแยะมากมายนะครับว่าอยากให้แนะนำแผนหลัง5นะครับก็อันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันนะครับใครอยากลองเล่นก็อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าอยู่ที่ลีกเดิมก็ทุกคนโคเรียลีกคนหรือว่าเกาหลีลีกนะครับ ก็มาที่สโมสรสีเขียวอันนี้เลยนะครับโคนที่ลงท้ายด้วย G นะครับ จากนั้นก็ไปที่โค้ชทุกคนเปลี่ยนแผนและ default นะครับอันนี้คือแผนของ 4-2-3-1 เช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นแผนที่มี AMF 2 ตัวทุกคนนี่เลยนะครับก็ปรับให้ตรงตามตำแหน่งนะครับคร่าวๆประมาณนี้ครับทุกคนก็ มีเซตแบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกลางตัวรับ1ตัวนะครับกลาง CMF 2ตัวแล้วก็กลางตัวรุกอีก2ตัวนะครับปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีก1ตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่กำลังหาอยู่นะครับก็รีบไปเก็บมาเซฟกันได้เลยนะครับเพราะว่ามันยังไม่รีเซ็ตนะครับสำหรับแผนนี้ก็อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแผนนี้ มาดูแผนต่อไปครับทุกคนอยู่ที่ลีกเดิมนะครับ ก็มาที่การเปลี่ยนทีมเอเชียและก็เกาหลีทุกคนก็ลงมาอีกหนึ่งงานคนเป็นสโมสรสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็มาทุกคนไปที่โค้ชนะครับ เปลี่ยนแผนและ default คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแผนแรนะครับที่ ยังอยู่กับเรานะครับทุกคนหรือว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เป็นแผนของ 4-2-1-3 นะครับ มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ กองกลาง 2 ตัวนะครับกลางตัวรุก 1 ตัวทุกคนปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้านะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าให้ไปเซฟเก็บไว้น่าเล่นเช่นกันนะครับสำหรับแผนนี้เพราะว่ายังไม่แน่ใจนะครับว่าสัปดาห์หน้านะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ทางที่ดีก็คือเซฟเก็บไว้เอาชัวร์ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ไปดูต่อแผนต่อไปทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็แวะไปที่ทางฝั่งของ J League กันบ้างนะครับคน J League 2นะครับแล้วก็สโมสรสุดรองสุดท้ายทุกคนนี่เลยนะครับ ก็แวะมาที่ J League 2กันบ้างทุกคนคือเป็นแผนของหลัง3มาทุกคนนี่เลยนะครับ เป็น 3133 คนก็คือมีหน้าตาคร่าวๆมาประมาณนี้เลยนะครับ มีในฝั่งซ้ายหนึ่งคนครับทุกคนก็มีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวนะครับกองกลางตัวรับ 1 ตัวกลางตัวรุก 1 ตัวทุกคนปีกต่ำซ้ายขวานะครับแล้วก็ปีกสูงซ้ายขวาทุกคนเลยก็กองหน้าตัวเป้าอีก1ตัวนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นนะครับ ก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ 3133 นะครับ ไปดูต่อทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้นะครับไปที่ทางฝั่งของเซาท์อเมริกาทุกคน แล้วก็มาที่อันนี้เลยครับผมอันที่ 4 คนหรือว่าลีกที่ 4 นะครับ แล้วก็สโมสรที่ 2 นะครับ สำหรับแผนนี้ก็ไปที่โค้ชทุกคนเปลี่ยนแผนและ default นะครับอันนี้ก็เป็น 433 นะครับ ซึ่งสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ AMF เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งแผนแรนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็บอกเลยว่า เหล่าสตรีมเมอร์ทุกคนหลายๆคนนะครับ บอกเลยว่านิยมใช้กันมากๆนะครับ ก็ใครที่อยากลองเล่นนะครับ อย่าลืมไปเซฟเก็บไว้ได้เลยนะครับ อีกนานก็น่าจะเป็นแผนแรเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็สามารถเซฟเก็บไว้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับแผนนี้แนะนำเลยนะครับว่าน่าสนใจแน่นอนนะครับ แล้วก็เรามาดูแผนปิดท้ายกันเหมือนเดิมทุกคนก็รอบนี้นะครับสำหรับแผนปิดท้ายคือมี 4 แผนเหมือนเดิมนะครับ ไปที่เซาท์อเมริกาทุกคน แล้วก็ทีมชาตินะครับ ต่อด้วยทีมชาติบราซิลทุกคนจากนั้นก็ไปที่โค้ชนะครับ เปลี่ยนแผนและ default คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับ อันนี้คือแผนปิดท้ายให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า ผมเองจะทำการปิดท้ายให้ทุกคลิปกันอยู่แล้วนะครับสำหรับของทีมชาติบราซิลก็คือแผนของ 4132 ประมาณนี้นะครับ ก็มีทั้งหน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้ ก็มาดูแผนต่อไปกันบ้างแล้วกันนะครับ อีกแผนก็คือเป็นแผนของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ไปที่ยุโรปทุกคนเลยก็ทีมชาตินะครับ ผิดครับทุกคนไปที่ยุโรปนะครับ ยุโรปทุกคนทีมชาตินะครับ แล้วก็ไปที่ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งมันคล้ายกับทีมชาติบราซิลเลยนะครับ แต่ว่ากองกลางครับทุกคนมันยืนชิดติดกับเซนเตอร์แบ็กมากกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยกันนะครับว่าชอบตรงกลางยืนแบบไหนนะครับผมยืนสูงหรือยืนต่ำนะครับ ก็สามารถเลือกตามที่ถนัดได้เลยนะครับ และต่อมาทุกคนเป็นอีกหนึ่งแผนที่นิยมใช้กันมากๆนะครับ ไปที่เซาท์อเมริกาและก็ทีมชาตินะครับ ก็คือทีมชาติของอาร์เจนตินานะครับ ไปที่โค้ดเปลี่ยนแผน default ทุกคนมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เป็นแผนที่พอจะทดแทน 4-2-4 ได้นิดหน่อยทุกคนเพราะว่า 4-2-4 มันจะเป็นปีกสูงซ้ายขวานะครับ แต่ว่านี้คือจะเป็นปีกต่ำซ้ายขวานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีทั้งหน้าเป้าและหน้าต่ำเลยนะครับสำหรับแผนของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ และต่อมาปิดท้ายก็คืออีกหนึ่งแผนที่น่าสนใจมากๆครับไปที่ยุโรป และก็ทีมชาตินะครับก็คือทีมชาติของสวีเดนนั่นเองนะครับจากนั้นก็ไปที่โค้ชทุกคนเปลี่ยนแผนเลย default นะครับก็คล้ายๆกับแผนเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าทั้งคู่นะครับก็คือแบ่งออกเป็นเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลาง2ตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็หน้าเป้าอีก2ตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับทุกคนชอบแผนไหนกันบ้างหรือว่านิยมแผนไหนรอแผนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.